รถยนต์มือสองนะคะ ราคาประหยัดค่ะทุกท่าน คันนี้ถูกมากๆเลยทีเดียวนะคะ ราคาแบบนี้มีมากันไม่บ่อยนะคะทุกท่าน สวย ดูดีราคาประหยัด แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคาถูกๆ ราคาเราๆนะคะ ราคานี้สนใจเน้นเดินทางไปดูด้วยตนเองให้ไวเลยนะคะ ราคาตัดตามสภาพค่ะ อาจจะมีงานเก็บนะคะ Honda Civic FD เกียร์ออโต้ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์เจ็ด สีรอบนอกไม่สวย มีตำหนิมีบางชิ้นนะคะ ลงแม็กเรียบร้อยค่ะ เลื่อนไมล์ขึ้นครบ เลขไมล์ สองแสน กว่าโลค่ะทุกท่าน เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องเกียร์ใช้งานยังปกติอยู่ เล่มเอกสารมีครบ ภาษีพรบปี หกเจ็ด ค่ะ ขาดแล้วนะคะ เราต้องไปต่อภาษีด้วยนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทตามสภาพนี้เลยค่ะ สนใจโทรคุยหรือโทรนัดดูรถนะคะ ติดต่อโดยตรงด้วยตนเองตามเบอร์โทรใต้คลิป อย่าลืมนัดล่วงหน้าด้วยนะคะ จะได้อัปเดตสถานะของตัวรถก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ